สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันอีกตามเคยค่ะสำหรับช่อง YouTube อู่กอเกรียงไกรค่ะ พบกันแบบนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ เป็นรถที่ยังไม่ได้ประกอบค่ะ มาใหม่ๆเลยนะคะ ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น เมก้า JO เจ็ด ซี ค่ะ ลูกค้าท่านไหนมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ แวะมาชมตัวจริงได้เลย ที่อู่กอเกรียงไกรค่ะ JO เจ็ด ซี ปั๊มสายเครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรง เป็นหัวเดี่ยว หัวตอนเดียวนะคะ คาซีนอกค่ะ ราคาประหยัดมากๆค่ะสำหรับคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น ค่ะ เจ็ดแสนแปดหมื่น นี้คือแต่งครบหมดแล้วนะคะ คือพร้อมใช้งานนะคะ สีนะคะ แล้วก็ระบบนะคะ แต่งไว้หมดแล้วนะคะ ราคานี้ แต่ถ้าราคาหัวลากก็ราคาอีกทีนึง ราคาอีกแบบนึงนะคะ ราคานี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเนาะ พร้อมทะเบียนค่ะ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะมีกระบะมีสีนะคะ ให้นะคะ อันนี้ให้ดูงานแบบเพิ่งลงนะคะ แบบแบบสดๆเลยนะคะ แบบยังไม่ได้ทำอะไรเนาะ ยังไม่ได้แบบแต่งหรือทำสีอะไรเลยนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆค่ะ อ่ะ มาดู เดี๋ยวจะให้ชมตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวคัสซี่นะคะ แล้วก็ภายในหัว อ่ะดูจากสภาพหัวของคันนี้นะคะ แทบไม่มีผุไม่มีผุไม่มีพังอะไรเลยนะคะ แล้วก็มีอ่าอะไรนะคะ อะไรจากญี่ปุ่นมานะคะ ติดมาตัวรถเนาะก็จะเป็นอ่าบังตอนะคะไม่ใช่สิ <laughs> นะคะ แก้มนะคะ แล้วก็อ่าตัวเบ้ามือไอตัวเบ้ามือโหนนะคะ แล้วก็กันชนนะคะ เป็นเลสแบบนี้มาเลยนะคะ สวยงามมากๆ พร้อมขากระจกค่ะ อันนี้สเตอร์สเตอร์เครื่องสตาร์ทแล้วเรียบร้อย เสียงนิ่มเสียงเบามากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สวยงามมากๆ ลูกค้าคันซีสวยมากเลยนะ คันนี้สวยมากๆ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ลูกค้า มารับไปไว้ใช้งานได้เลยนะคะ โอ้โห ดูจากนะคะกันร้อน ข้างล่างหัวนะคะแทบแบบว่าไม่มีพังอะไรเลยนะคะ เกียร์นะคะของคันนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องค่ะ อ่า อันนี้เปิดฝาให้ชม ในเครื่องนะคะ สวยงามมากๆอ่า ต้องบอกว่าสวยมากๆข้างล่างหัวไม่มีผุเลยนะคะ ดูรถนะคะของรถเก่านอกเนาะก็จะดูเป็นหัวนะคะแล้วก็จะดูเป็นอ่าเครื่องแล้วก็เป็นคัสซีนะคะ อย่างคันนี้นะคะ แบบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะคะมาแบบสวยมากสภาพแบบกริบมากๆค่ะ คันนี้เนาะเป็น เจ็ด ซี ปั๊มสายค่ะลูกค้าคนไหนสนใจราคาเบาๆนะคะไปไว้ใช้งานนะคะก็จัดได้เลยค่ะคันนี้แต่งให้สวยๆนะคะแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยเนาะ อ่ะดีเลยสวยมากๆลูกค้าให้ดูรอบคันเนาะ ต้องบอกว่าสวยสุดๆไปเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายใน ภายในของคันนี้นะคะ อืมอันนี้ระบบภายในค่ะ อ่าภายในคอนโซลนะคะนี่เลยก็มีการใช้งานมาเล็กน้อยค่ะไม่เยอะเนาะส่วนเบาะนะคะเราหุ้มให้ใหม่นะคะเราจะถอดทำความสะอาดภายในหมดเลยนะคะลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะคะดูได้เลยยางตรงนี้ยังแบบอยู่ดีมากๆสวยงามมากๆค่ะสำหรับคันนี้ โอ้สภาพกริบมากเนาะนะคะคันนี้ ก็เวลาเราทำเสร็จนะคะต้องบอกเลยว่าต้องสวยสวยจัดเต็มแน่นอนยางใหม่เปลี่ยนให้เลยหกเส้นนะคะเป็นยางสองแปดห้ากระทะมีขอบ ลมหน่อยนะคะวันนี้ลมหน่อยนะ อืม อืม เครื่องนิ่มมากเครื่องแบบนิ่มแบบเบาเครื่องนิ่มเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นอยากได้ปั๊มสายนะคะไปไว้ใช้งานไม่ชอบแบบเทอร์โบเนาะนะคะก็คันนี้ได้เลยนะคะ พร้อมทำนะคะพร้อมแต่งหรือพร้อมขึ้นสเปคตามที่ลูกค้าต้องการ ได้เลยนะคะใช้เวลาไม่นานค่ะทันใช้แน่นอนค่ะ จองเดือนนี้ได้เดือนหน้านะคะ <laughs> ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะในการทำหรือเร่งรัดแบบไหนนะคะคุยกันก่อนได้ลูกค้าดูจากหัวนะคะสวยงามมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าสวยสุดๆไปเลยอันนี้ขนาดแบบว่าสภาพนะคะเป็นเก่าญี่ปุ่นนะคะยังสวยขนาดนี้แล้วเราขึ้นใหม่นะคะลูกค้าต้องแบบสวยจัดเต็มแน่นอนนะคะหน้าเก่าหน้าใหม่นะคะต้องการแบบไหนบอกได้เลยนะคะคันนี้ยังไม่ได้แปลงหน้าเนาะนะคะก็จะเป็นหน้าเมกาตัวเดิมนะคะแต่ถ้าแปลงหน้าก็จะมีวิกเตอร์นะคะแล้วก็โดนิโดนิเมเตอร์นั่นเองเนาะ นะคะสวยมากๆคันซีมาสวยจัดเต็มมากๆอันนี้เป็นเจ็ดซีค่ะ นะใครสนใจเนาะยางแหนบนี่ก็หนาตึกมาเลยคันนี้นะคะแต่เราจะเสริมนะคะเสริมแหนบเสริมคัสซีให้อีกนะคะก่อนที่ อ่าลูกค้าจะเอาไปใช้งานนะคะเราจะเสริมให้เพิ่มเติมนะคะเสริมเพื่อการใช้งานในบ้านเรานั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นเกียร์อะไร อ่า คันนี้จะเป็นเกียร์ช้านะคะ สวยงามมากๆ อ่า ลูกค้า คนไหนสนใจนะคะ รถรถประกอบนอกนะคะ สั่งตามสเปคที่ต้องการนะคะ แล้วก็อยากได้รุ่นนี้เนาะ เป็นเมกา เจ โอ เจ็ด สี่ นะคะ ราคาประหยัดนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลย แวะมาชมได้เลยที่อู่กอเกรียงไกรค่ะ เบอร์ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ สอง สาม แปด สี่ สาม ค่ะ ยินดีบริการทุกท่านนะคะ อ่า สอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยค่ะ อ่า ก็กว่าจะมาได้ กว่าจะมีมานะคะ เจ็ดสี่ นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ก็ ต้องหาหนักเหมือนกันนะคะ อยากอยากไปครอบครองนะคะ ก็แวะมาชมได้เลยนะคะ มาจับจองกันได้ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ช่วงนี้ลงรถเยอะมากๆ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ